สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาชมบ้านนะครับผมนะ ที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมนะ นะครับ มีการปูฝ้าเพดานติดหลอดไฟ เริ่มทาสีภายในนะครับผมนะ นะครับ นะครับแล้วก็ จะลงหน้าต่างเร็วๆนี้นะครับผมนะ นะครับผมเราไปดูครับผมนะการติดหลอดไฟการติดฝ้าเพดานเป็นยังไงบ้างครับผมนะตัวนี้ครับผม นี่ดูครับผมนะ ด้านนอกสุดนี่เห็นไหมครับตัวนอกอาคารนี่จะเป็นฝ้า เพดานแบบ มีรูระบายอากาศนะครับผมเนี่ยเป็นฝ้าเพดานแบบ มีรูระบายอากาศครับผมเนี่ย ครับส่วนด้านในตัวอาคารก็จะเป็นฝ้าแบบฉาบเรียบนะครับตัวนี้ครับผมนะ นี่คือด้านนอกนี่ยังไม่ได้ทาสีครับผมนะ ด้านนอกนี่ยังไม่ได้ทาสีครับผมก็จะเริ่มติดหลอดไฟไหมครับตอนที่ติดฝ้าจะมีสายไฟห้อยอยู่ครับเห็นไหมครับเจาะรูไว้นะ ครับผมแล้วก็ไปดูภายในครับผมนะภายในที่เริ่มระบายสีแล้วนะครับนี่นะ คือระบายสีรองพื้นนะครับตัวนี้นะครับผมนะ ถ้าจะเป็นสีจริงนะเนี่ย ไม่ติดหลอดไฟแล้วเนี่ย ดูครับผมนะ เริ่มมีการติดหลอดไฟครับผมนะ ก็คือ มีการระบายสีฝ้าก่อนครับผมนะก็คือว่า ระบายสีฝ้าเสร็จปั๊บก็จะมีการเริ่ม ที่ดึงสายไฟไว้ก็จะมีการเริ่มติดติดหลอดไฟนะนี่ครับผมหลอดไฟ ครับผมนะ ครับหลอดไฟ ดูครับที่ระบายสีไว้นะดูนะการที่ระบายสีไว้ นะนี่เป็นตรงที่เป็นสีจริงแล้วทีนี้ครับผมนะ สวยงามอลังการตาครับผมนะ ส่วนทางเดินก็จะเริ่มติดหลอดไฟครับผมนะ เริ่มจะมีการติดหลอดไฟครับผม ทางอันนี้ระหว่างทางเดินนะอย่างนี้ในห้องครับผมนะ นี่ก็คือจะมีการติดไฟหลอดไฟในห้องนะครับผมแล้วก็มีการระบายสีนะ ระบายสีห้องครับผมนะ ครับผม ดูในโรงครัวกันนะครับก็เริ่มจะระบายสีแล้วนะทีนี้ครับผมนะ มีการติดหลอดไฟครับระบายสี นะครับผม เนี่ย ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ประตูยังไม่ติดนะทีนี้ครับผมนะ ด้านหลังนี้ก็ยังไม่ได้ติดฝ้าครับผมนะ ยังไม่เสร็จเรียบร้อยด้านหลังนี้ครับผม ก็คือฝ้า ฝ้าแบบมีรูระบายนี่ก็ยังไม่เรียบร้อยครับติดติดไม่เสร็จนี่ตัวนี้ ฝ้าเพดานแบบแบบมีรูครับผมนะ รูระบายอากาศ หน้าต่างครับดูครับ ส่วนหน้าต่างก็จะมีการ ฉาบ ใส่หน้าต่างเรียบร้อยเหลือแต่บานเกล็ดมาใส่ครับตอนนี้ แล้วตรงนี้ก็จะ การฉาบปูนเรียบร้อยครับรอบอาคารนะครับตรงนี้ผม ตรงนี้ก็คือว่าเป็นหน้าต่างครับผมนะ ที่สั่งทำอยู่ครับตอนนี้ยังยังไม่มาติดให้ตอนนี้ครับผมนะ สั่งทำ หน้าต่างบานใหญ่สองบานหน้าบ้านนี้ครับผมแล้วก็ประตูหน้าบ้านครับผมนะ กำลังสั่งทำครับตอนนี้ครับผมนะ แล้วก็ช่อง ช่องระบายลมนี้ครับผมนะก็ยังสั่งทำอยู่ครับยังไม่เสร็จนะ หน้าต่างก็ยังไม่เรียบร้อยครับทีนี้ครับผมนะ ประตูครับอันนี้ประตู นี่คือประตูบ้าน นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ฉาบเรียบร้อยหมดแล้วครับตัวนี้ ฉาบเรียบร้อย ฝ้าเพดานก็โอเคครับผม แค่นี้เองครับผมก็คือว่ายังที่ยังไม่ทำก็คือประตูติดกระเบื้อง ติดโถส้วมติดกระเบื้องในห้องน้ำประตูห้องน้ำ ฝ้าเพดานด้านซ้ายนี่ครับผมนะ ครับผมนะแล้วก็เทพื้นหน้าบ้านอีกนะครับผมนะ ปูกระเบื้องหน้าบ้านอีกครับผมนะ จับเหยียบเสา ครับผมนะตัวนี้ หน้าบ้านนะครับผมนี้ที่ยังไม่ทำอยู่ตอนนี้ครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ